เขาจะเรียกตัวปอกลับไปทำงานในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ สาม เดือนห้านะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มาพบกันกับโอปอในช่องตามโอปอไปเยอรมันนะคะ วันนี้ปอจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าวันนี้ปอมีข่าวดี ข่าวดีมากๆที่สุดในตอนนี้เลยในภายในสองเดือนนี้เป็นข่าวดีที่สุด เพราะว่าปอได้รับจดหมายจากโรงแรมของปอ ทุกคนคงจะต้องรู้แล้วว่าจดหมายจากโรงแรมก็คงต้องเกี่ยวกับงานแน่ๆเพราะปอทำงานในโรงแรม ก็นั่นแหละก็อย่างที่ทุกคนคิดนะคะว่าปอได้รับจดหมายแล้วมันก็จะมีข่าวดีในนั้นด้วยว่าโรงแรมเขาจะเรียกตัวปอกลับไปทำงานในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ โหตื่นเต้นตื่นเต้นมากมากจริงๆเพราะว่าโรงแรมเปิดวันที่ ยี่สิบห้า เขาก็จะเรียกพนักงานกลับไปทำงานก่อนสองวันก็คงจะไปทำความสะอาดไปเก็บของประชุมนี่นู่นนั่นนะคะประมาณนี้นะคะ คือดีใจค่ะดีใจที่สุดตอนนี้เพราะว่าอยากทำงานอยากได้เงินอยากได้เงินแบบอยากได้เงินเที่ยวจะได้ไม่ต้องแบบอยู่บ้านน่าเบื่อเนาะตอนนี้ ก็นั่นแหละปอดีใจมากดีใจจริงๆแล้วแบบโอ้ จะได้กลับไปทำงานแล้วโว้ย เอ้ย หายตื่นเต้นก่อนอัดคลิปไม่ได้ ปอก็จะบอกว่าที่โรงแรมเนี่ยเขาจะเปิดก็จริงแต่เขาก็ไม่เปิดถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์คือว่าสมมติอะ มีร้อยมีอยู่โรงแรมเนี้ยมีร้อยห้องใช่เปล่าแต่เขาจะเปิดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเปิดแค่หกสิบห้องนะคะแล้วอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ปิดไปก่อนตามที่รัฐบาลเขาบอก หรือไม่ก็ในร้านอาหารร้านอาหารก็จะต้องแบบเว้นระยะห่าง ถึงสองเมตรคนที่ทำงานเป็นพนักงานในโรงแรมก็ต้องใส่ผ้าปิดปากผ้าปิดจมูกหรือแมสนี่เองนะคะแล้วคนที่ทำในร้านอาหารในห้องอาหารก็ต้องใส่ถุงมือด้วยค่ะเพราะว่าความสะอาดนะคะ แล้วก็ต้องหมั่นพยายามล้างมือ เขาก็จะบอกว่าแล้วปอทำงานอยู่หน้าเคาน์เตอร์เป็น reception เนี่ยก็ต้องใส่ผ้า ปิดจมูกนานถึงแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงค่ะทุกคนแล้วปอเป็นคนที่ใส่แมสเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกไม่รู้ว่าปอจะทนได้ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรเพื่องานทนได้ทุกอย่างทำได้หมดนะคะ ก่อนที่ปอจะได้จดหมายปอคงคิดว่าปอคงได้ทำงานแค่สามสิบชั่วโมงต่ออาทิตย์แต่ไม่ค่ะทุกคนปอได้ทำงานเต็มชั่วโมงแปดชั่วโมงต่อวันหรือสี่สิบชั่วโมงต่ออาทิตย์ปกติเลยค่ะโอ้โหดีมากอะ แต่ว่าแม่ปอเนี่ยเขาทำงานโรงแรมเดียวกับปอนะคะก็ทำงานอยู่ที่สปาเป็นคนนวดแต่เขาไม่ได้กลับไปทำงานตอนโรงแรมเปิดนะคะเขาไปทำงานอีกทีนู่นสามเดือนถัดไปคือวันที่หนึ่งสิงหา ก็นานมากเหมือนกันเพราะว่าเขาเคยบอกไปแล้วว่า โรงแรมเขาจะไม่สามารถเรียกพนักงานทั้งร้อยกว่าคนหรือสองร้อยกว่าคนกลับไปทำงานพร้อมกันได้ ก็เข้าใจได้นะคะ เพราะว่าโรงแรมเปิดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะใครจะเอาพนักงานร้อยสองร้อยคนกลับไปทำงาน เขาคงอยากให้มีเงินเข้ามาก่อนมาหมุนเวียนก่อนเขาถึงจะเรียกพนักงานกลับไป แล้วส่วนเพื่อนพนักงานที่ทำงานอยู่กับปอที่เป็นประชาสัมพันธ์กับปอบางคนก็โดนเรียกไปตอนวันที่หนึ่งกันยาก็มีวันที่หนึ่งสิงหาก็มี คือปอโชคดีมากที่เขาเรียกปอที่เขาเรียกตัวปอไปก่อนเลยไปก่อนเป็นคนเนิ่นๆไปเลยโอ้ดีใจอ่ะโอ้ดีใจค่ะทุกคนนี้ปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวงานอัปเดตยังไง เดี๋ยวปอจะมาเล่าให้ฟังว่าในยุคโควิดตรงเนี้ยทำงานในโรงแรมอ่ะมันเป็นยังไง เดี๋ยวปอจะถ่ายคลิปเดี๋ยวปอจะมาเล่าให้ฟังก็ได้เนาะเดี๋ยวปอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามช่องโอปอด้วยนะคะ